ชนแก้วค่ะทุกคน เป๊กค่ะ มาเด้อ กินใบบัวบก แก้ช้ำใจ หอมมาก คอลลาเจน วิตามินซี คอลลาเจน mix berry สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้มากิน ก้อยหอยเชอรี่นะคะ ก้อยหอยเชอรี่ช็อตนะคะ อันนี้ก็เอามาสองช็อตเนาะ ผักแก้มก็จะมีเนี่ยค่ะ แตงกวานะคะ อันนี้แต่งจานเนาะ แครอทนะคะ แล้วก็นี่เป็นผักใบบัวบกนะคะ แล้วก็อันนี้ อย่างเนี้ยเอ่อ หัวที่คำว่า ใบมิ้นท์อะ สาระแหน่ สาระแหน่นะคะ มาค่ะ มาเริ่มกินช็อตกันเลยดีกว่านะคะ ชนแก้วค่ะทุกคน เป๊กค่ะ ใบบัวบก อืม เป๊กที่สองค่ะทุกคน มาค่ะ อ๋อ มาเด้อ กินใบบัวบก แก้ช้ำใจ เผ็ด ทำไมหอยเชอรี่มันถึงมีรสชาติขมๆอ่ะ ต้มหลายน้ำแล้วเดียว อันนี้แม่ต้มมาให้นะคะแม่แกะแล้วก็ต้มแล้วก็ ต้มสุกมาให้แล้วเดียวแล้วก็มาลวกอีกสามน้ำ เป็นอย่างมันคือยังขม หรือเป็นเพราะใส่ใบมะกรูด เกี่ยวไหม ใส่ใบมะกรูดหรือเปล่า มาค่ะกรึบกรึบ น่าจะขมใบมะกรูด กินกับขนมจีน เด็ด ขออนุญาตใช้มือนะคะ ปกติไม่ถนัดใช้มือนะเวลากินอาหาร บ่แม่นบ่ถนัดดอกบ่มักใส่ มันชอบแสบมือ แต่ความที่มันเป็นหอยอ่ะ มันต้องหยิบกิน อืม ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะหอยเนี่ย จะได้กินก็เวลาซื้อส้มตำปลานะคะเขาก็สิใส่มาให้น้อยนึง อืม อืม เอาไว้ก่อน ตัวใหญ่ๆเนี่ย อืม เอาเสียบไม้เนาะ ไปจี้ปะเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ใส่แค่ผงลาบนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึง นิดนี่คือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่เครื่องตามที่เราอยากใส่ ก็จะมีผักชี หัวอัน สาระแหน่ พริกนะคะ มะเขือเทศกับแครอทนี่ไม่ต้องไปใส่นะ อันนี้ใส่แต่งเติมสีสันเฉยๆ ใบบัวบกเนี่ย มันขมนะคะ ขม แต่เมื่อกี้ นั่งเบิ้งไลฟ์สด กิน กินใบบัวบกไปหมดประมาณครึ่งกำเนี่ย กินเลนจน จนแบบ จนบ่รู้สึกขมอ่ะ เนี่ยค่ะ มันจะขมตรงเนี้ย ตรงใบมันอะ ขม แล้วก็เหม็นเหม็น เหม็นเขียวอ่ะ ก้านมันอร่อย มา ให้มันแล้ว ค่ะคำสุดท้ายค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ดูดิ อื้อหือ เอาละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะ ชื่อกินข้าวกับใหม่เหมือนกันกับ YouTube เลยนะคะ จะพิมพ์ว่า Mai Panita ภาษาอังกฤษ หรือว่าจะพิมพ์เป็นคำว่ากินข้าวกับใหม่ก็ได้นะคะ จะชื่อเดียวกันเลยนะคะ ทั้ง TikTok YouTube Facebook นะคะ กินข้าวกับใหม่นะ ภาษาไทยนะคะ ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ